สวัสดีครับพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว สวัสดียามเช้าวันที่ สิบเจ็ดพี่น้องพฤษภาคมพศหกห้าพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องเมืองยามเช้าริมมูลหม่องเก่าพี่น้อง ริมมูลก็สิเขียวเบิดล่ะพี่น้องทั้งหลังหญ้าอิหยังก็เกิดขึ้นเบิดล่ะพี่น้องเป็นกอผอกกอไผ่ หน่อหมอกหน่อไม้ก็มีแน่ล่ะพี่น้องพอได้กิน น้ำมูลก็บกน้ำ พี่น้อง นี่ก็สิลงมาหาปลาคือเก่าพี่น้อง สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่ริมน้ำมูลพี่น้อง ผักตอกผักตบก็ไหลมาเบิดล่ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆสิย้อนแสงแน่อากาศมันครึ้มพี่น้อง แล้วทั้งตะวันตกพุ่นทั้งพี่ ก็มีหน่อไม้มี อันนั้นขึ้นแล้วพี่น้องเขียวขึ้นแล้วคาดว่าสิ้นเดือนนี่คือสิมีหน่อขึ้นหลายพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งยามเช้า ฝนก็ตกเมื่อคืนนี่พี่น้องตก แต่หัวค่ำมาเช้าสามทุ่ม สามทุ่มนี่แหละพี่น้องเช้าสามหรือสี่ทุ่มนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มามุ่นนอนดับก่อนว่ามันเช้ายามใดพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิบ่ตกยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้ยามเช้าบ่ค่อยตกพี่น้องแต่ว่าอาจสิเป็นช่วงบ่าย ก็บ่จักแหล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นข่าวไว้ เพิ่นก็ว่า มีถึงวันที่ ยี่สิบสองพฤษภาคมนะพี่น้อง เดี๋ยวตกช่วงแลงหรือช่วงเช้านี่พี่น้องพายุ เขาก็หาเขาก็ไหลมองกันอยู่พี่น้องพุ่นทั้งลุ่ม พุ่น แล้วก็ ยามเช้าพี่น้องลมจักหน่อยไปโปรย มา เด้อพี่น้องเด้อสู้ชีวิตต่อไปเด้อพี่น้องหากินหาอยากคนอีสานเฮาก็ต้องดิ้นรนหาบ่หาก็บ่ได้กิน พี่น้องกันต้องหาก็ยังได้กิน เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง อากาศครึ้มแหน่จักหน่อยพี่น้อง พาอัปเดตเบิ่งตูบพี่น้อง หลังจากฝนตก ติดต่อกันสามมื้อสี่มื้อพี่น้องมาเบิ่ง ตูบแต่ว่าก็ครึ้มแหน่จักหน่อยขออภัยหลายๆพี่น้องมัน ครึ้ม น้ำหมู่นี่ก็มื่นเด้พี่น้องย่างบ่ได้ มื่น นี่พี่น้องอยู่นี่ล่ะนี่ ตูบมองเศร้าอยู่พี่น้อง บ้านนี่ก็ตกช่วงบ่ายช่วงค่ำพี่น้อง ยามเช้าก็ตกมาแต่ทั้งเมืองอุบลพุ่นพี่น้องมื้อนี้ยาม บ่ายก็ตกมาอีกพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ายสามโมงก็ตกอีกพี่น้องเมื่อวาน บ่เห็นพี่น้องหาของมันตกหล่นหาย บ่เห็นพี่น้องอยู่ตูบนี่ล่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยที่เข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวมุนพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปจนจบของบ่าวมุนเนาะ หน่อไม้ก็เขียวขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวช่วงมันหน้าหน่อไม้มันออกหน่อหยังสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง หน่อไม้เขียวขึ้นแล้ว มื้อนี้ก็สิบ่ตกหรอกเดี๋ยวเบิ่งฟ้าพี่น้องฟ้ามันบ่ค่อย มืดปานใดพี่น้อง ก็สิเห็นตะเวนอยู่ก็สิเป็นช่วงบ่ายแม่นบ่ ลุ่มลำน้ำมูล แม่น้ำมูลมีปลาแซ่บหลาย แก่งทรายติดหิน แล้วพี่น้องอัปเดต ลงมา มื้อนี้ก็หลายสี่เส้นนะพี่น้องนี่สี่เส้น เดี๋ยวสี่เส้นไปไหลปลาสอยพี่น้อง ช่วงนี้ ไหลปลาสอย น้ำบกหรือน้ำขึ้น น้ำขึ้นได้พี่น้อง เหือก็มีอันนั้นแน่ มีน้ำแน่แต่ว่าพี่น้องภาพขออภัยได้หลายภาพบ่ชัด มันครึ้ม ครึ้มพี่น้องครึ้ม พูดเขาสะเขาเจ้าสอนกุ้งพี่น้อง พูดสอนอยู่เทิง สอนกุ้ง ผักตบก็ไหลมาแล้วพี่น้องผักตบ ไหลมาข้างเริ่มไหลมาแล้วพี่น้องเพราะว่า น้ำมันขึ้นมันก็ไหลออกจากบึงจากหนองพี่น้อง <coughs> นี่ผักตบพี่น้องเอาไปเอายอดไปกินกับป่นก็ได้ ปุ่นเขาสอนกุ้งมาแล้วพี่น้อง ฮะ ถ่ายทั้งหน้ามันซุ่มบ่ได้ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่พี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเด้อพี่น้องกดติดตาม เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆหน้าฝน คันช่วงหน้าฝนน่ะมันก็ ถ้าอัปเดตบ่ได้พี่น้องมัน อากาศมันเดี๋ยวฟ้าฮ้องเดี๋ยว ฟ้าเหลี่ยม บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมา สองสาม มื้อขออภัยหลายๆ ครับพี่น้องพ้อกัน อี พี หน้าพี่น้อง สวัสดีครับ